มีหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า Three Magic Words นะครับ Three Magic Words เดี๋ยวให้ดูหนังสือเล่มนี้เป็นคลาสสิก หนังสือเล่มนี้โคตรสุดยอด อ้อแล้วหนังสือเล่มนี้ฟรีด้วย หนังสือชื่อว่า Three Magic Words Three Magic Words ดูดูดาวมันดิ สี่จุดสาม สี่จุดสาม ดาวเต็มห้า เจ็ดร้อยสิบสอง เรตติ้ง นะครับ อ่า หนังสือเล่มนี้ผมก็อ่านตั้งแต่เด็กแล้วคุณรู้ไหมว่ามันมันมีทั้งหมดสิบสองบท หนังสือเล่มนี้มีมีสิบสองบท แล้วก็แต่ละบทก็จะคุยเรื่องของหนังสือเล่มนี้นานแล้วนะนานแล้ว แล้วก็แต่ละแต่ละแต่ละบทเนี่ยก็จะพูดถึง พลังจิตต่างๆพลังจิตแต่เนื้อบทที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดนะหนังสือชื่อว่า Three Magic Words นะก็คือสามคำทรงพลังสามคำมหัศจรรย์บางคนทั้งชีวิตไม่รู้เรื่องนี้วันนี้ผมแบบแอบเอามาสอน แล้วก็สอนให้กับผู้ที่ยอมรับตื่นรู้เท่านั้น บางคนไม่ยอมรับฟังอันนี้นะแล้วผมอยากจะให้คุณไปนั่งคิด เพราะคนส่วนใหญ่ไม่ยอมเชื่อเรื่องนี้นะไม่ไม่ใช่ คนส่วนใหญ่สติไม่เคยคิดอะเวลาใครบอกให้ไหว้อะไรก็ไหว้เลย โอเคผมอยากจะคุยกับพวกคุณตรงๆก่อนพวกคุณเป็นแฟนเพจของผมผมอยากจะรู้ เวลาใครบอกอะไรให้ไหว้ก็ไหว้เลย อ่ะอย่างยกตัวอย่าง ถ้าคุณเห็นนะคุณเคยเห็นศิวลึงป่ะ ศิวลึง ที่รูปมันเหมือนอวัยวะเพศชาย แล้วก็ทำมาอยู่อยู่คู่กับพระอะไรบางทีไปในวัดไปอะไรก็เห็นด้วย แล้วคนบอกให้ไหว้ก็ไหว้กันอีก มีใครที่ บอกให้ไหว้ศิวลึงก็ไหว้อันนี้ผมไม่ได้แอนตี้ศาสนาใดทั้งสิ้นนะผมแค่ยกเป็นตัวอย่างอันหนึ่งแล้วแต่ความเชื่อของคนผมเอ่อก็พอลพอดีพอลล่าเขาก็มีเพื่อนๆอะไรเขาเขาก็เล่าให้ฟังอะผมผมก็ผมก็เขาก็เล่าให้ผมฟังแล้วก็คือผมก็ไม่ได้ป้วนเปี้ยนอยู่กับในคนวงจร วงจรที่ไหว้อะไรเพราะผมผมเอ่อ ผมมันตั้งแต่สิบสามไม่เคยไหว้อะไรแล้วตั้งแต่สิบสามคือเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมไหว้ แม่บอกให้ไหว้อะไรที่มันอยู่บนพื้นเป็นอะไรที่มันแดงๆอ่ะศาลเจ้าของคนจีนอ่ะแดงๆอ่ะผมก็วันนั้นแม่บอกให้ไหว้ผมก็จริงจริงเหรอวะไอ้นี่ไม่มีพลังมากกว่ากูอ่ะมีอิทธิพลมากกว่าเราอ่ะ ผมมานั่งคิดเองแล้วบอกไม่น่าจะใช่ ไม่น่าจะใช่ ตั้งแต่วันนั้นผมไม่ไหว้เลยไม่ไหว้อะไรทั้งสิ้น ทำไม อ่ะทำไมเพราะว่าหลังจากที่ผมมาศึกษาพวกนี้หนังสือประเภท Three Magic Words หนังสือเพื่อสามคำมหัศจรรย์ สามคำมหัศจรรย์สามคำวิเศษ แล้วผมมาศึกษาเรื่องนี้ผมทำให้ผมรู้ว่า พระเจ้าที่เจ๋งที่สุดมันคือวิญญาณในร่างฉันพระเจ้าที่อยู่ในตัวฉัน และมนุษย์ชอบจะปฏิเสธสิ่งนี้มากเลยมนุษย์จะไหว้ทุกสิ่งยกเว้นพระเจ้าในตัวเขายกเว้นความมั่นใจในตัวเขามนุษย์จะไหว้ทุกสิ่งบอกให้ไหว้ศิวลึงก็ไหว้ โดยไม่รู้เหตุผลด้วยว่าทำไม โดยไม่รู้เหตุผลว่าทำไมบอกให้ไหว้โน่นไหว้นี่ไหว้เพราะว่าคนอื่นไหว้ไหว้ตามกันมา คุณเก็ตหรือเปล่าว่า ทำไม คน ทำไมคนเอ่ออะไรอะ พระเจ้าทำไมพระพุทธเจ้าถึงสอนอันนี้บอกอย่าไปเชื่ออะไรที่คนอื่นพูดตามๆกันมาทำไมไม่มีใครตกผลึกสิ่งดีที่พระพุทธเจ้าสอนเลยวะ พระพุทธเจ้าเองก็ยังสอนให้อย่าอย่างงมงายเชื่ออะไรที่ตามๆกันมาตอนสมัยพระพุทธเจ้าก็มีคนเชื่องมงายอะไรเยอะแยะไปหมดลัทธิงมงายอะไรกันหลายอย่างพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้เชื่อตามๆกัน นี่ผมอยากจะสอนให้พวกคุณตื่นรู้ว่า สามคำมหัศจรรย์เนี่ยเขามาเฉลยตอนบทสุดท้าย ไอ้หนังสือเล่มเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงนะ หนังสือเล่มเนี่ย Three Magic Words สามคำมหัศจรรย์ มันมีสิบสองบทแล้วก็แต่ละบทพูดถึงพลังในตัวมนุษย์ แต่ละบทสิบเอ็ดบทแรกพูดถึงพลังในตัวมนุษย์พลังความเชื่อพลังความรักพลังความหลายๆอย่างในตัวมนุษย์ แล้วประโยคสุดท้าย คือคำว่า you เอ่อเขาเฉลยไง บทที่สิบสองเฉลยว่าสามคำมหัศจรรย์มันคืออะไร แล้วสามคำมหัศจรรย์คือ you are God you are God คุณคือ เทพเจ้า คุณคือเทพ เทพคุณคือเทพจริงๆเราทุกคนคือพระเจ้าหมดเราคือผู้อวตารแบบหนึ่งของพระเจ้าในรูปแบบต่างๆกัน นี่คือความจริง แล้วถ้าคุณตระหนักถึงตอนนี้เนี่ยคุณจะเคารพตัวเองมากขึ้นคุณมีหน้าที่ทำให้ตัวเองดีขึ้น คุณมีหน้าที่ จูนกับพระเจ้าในตัวคุณคุณมีหน้าที่เคารพ ความความเป็นพระเจ้าของตัวคุณคุณมีหน้าที่ดึงศักยภาพของตัวเราเองออกมา คุณจะไม่เสียเวลาไปไหว้อะไรทั้งสิ้น เพราะสิ่งถูกนั้นถูกปั้นมาด้วยมือมนุษย์ ไม่มีอำนาจไม่มีพลัง แต่พลังที่ยิ่งใหญ่มันคือพลังในตัวเราเรื่องนี้จริงๆแล้วถูกสอนมาตั้งแต่สมัยไหนแต่มนุษย์จะปฏิเสธเสมอ มนุษย์จะปฏิเสธจะยอมไหว้ทุกอย่างจะยอมให้อำนาจกับทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเขา ยกเว้น พลังอำนาจในตัวเองมนุษย์แล้วถ้าคุณตื่นรู้เรื่องนี้นะ ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวที่คุณตื่นรู้ในชีวิตนี้ ชีวิตนี้คุณไม่ จะเป็นผู้นำคนอะ แล้วผมบอกได้เลยนะ ยังยังผมยังบอกกับลูกศิษย์ที่แบบเข้าใจผมก็บอกว่า เราไม่รู้ว่าทำไมคนแม่งแบบ เอ่อนับถือศิวลึงเราไม่รู้ <laughs> อาจจะเป็นอาจจะเป็นเป็นไปได้ว่าเกิดไม่รู้มันทะลึ่งแต่ว่า <laughs> แต่ว่ามันจะเป็นไปได้ว่า ใช้กับเรื่องอื่นเสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วก็เออเอามาเป็นข้อแก้ตัวบอกว่าเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันอยู่บนหิ้งเนี่ยมาไหว้ไหว้มันซะแล้วก็คนอื่นก็ไม่รู้เหตุผลก็ไหว้ไหว้กันตามหมดเลยแต่อย่าไปเชื่อตามตามกันมาเราไม่รู้ว่าคนอื่นมันไปนับถือนั้นเพื่อเหตุผลอะไรหรือเปล่าแล้วอยู่ดีเราก็ไปนั่งกราบไหว้อะไรเรื่องอะไรที่แม่งแบบ ไม่มีที่มาที่ไปเราไม่รู้อย่างที่พระพุทธเจ้าบอก อย่าเชื่ออะไรโดยไม่ได้สืบมาก่อน โดยไม่รู้ต้นที่มาที่ไปแต่สิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่ง สิ่งหนึ่งที่คุณจะรู้ได้เลยทำไมคุณเวลาคุณฟังผมแล้วคุณได้พลัง เพราะพระเจ้าในตัวคุณตื่นรู้ เพราะพระเจ้าในตัวคุณเข้าใจแบบคุณได้พลังเพราะอะไรทำไมทำไมอยู่ดีมีมีพลังผมไปนั่งจูนพลังผมไปนั่งใส่ใส่น้ำมันให้คุณเหรอไม่ใช่นะผมไม่ได้เป็นเหมือนกับเอ่อ ทำไมแค่คำพูดคุณได้ได้ยินแล้วทำไมคุณถึงได้มีพลัง เป็นเพราะว่า วิญญาณในตัวคุณพระเจ้าในตัวคุณตื่นรู้ขึ้นมา แล้วตื่นรู้แล้วพลังถึง ตื่นขึ้นมาเป็นพลังงานฟรีๆนี่คือพลังงานฟรีๆแล้วเมื่อคุณตื่นรู้อันนี้คุณรู้ไหมว่านี่เป็นการที่ผมรู้ว่าฉันไม่ต้องปล่อยพลังเวลาการเรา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 เคารพอะไรข้างนอกคือแตกต่างจากการที่เราเคารพสิ่งต่างๆคือในฐานะเวลาเข้าวัดเข้าโบสถ์อะไรต่างๆเราเคารพสถานที่อันนั้นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนั้นเป็นเป็นเราไม่ใช่แบบบอกว่าไป ไป เอ่อ ไม่ใช่ไม่เคารพนะไปที่ไปที่วัดพระแก้วก็ถอดรองเท้าใส่ตัวให้เรียบร้อยอะไรต่างๆเหล่านี้แต่ไม่ใช่ว่า คิดว่าสิ่งเหล่านั้นจะนำความเจริญรุ่งเรืองมาให้เราได้ไม่ใช่ คนที่นำความเจริญรุ่งเรืองมาให้เราได้คือเรา คนที่นำความเจริญรุ่งเรืองมาให้เราได้คือเราเอง นั่นคือความจริงของโลกนี้ แล้วข้อสองที่อยากจะให้คุณก็คือว่า ทุกสิ่งที่คุณคิดมันคือประกาศสิทธิ์จากพระเจ้า มันคือ คุณเป็นคนให้สิ่งที่คุณต้องการกับตัวเอง ทุกสิ่งที่คุณคิด มันคือประกาศสิทธิ์จากพระเจ้า โอเคทุกสิ่งที่คุณคิดคือประกาศสิทธิ์จากพระเจ้าทำไมผมผมไม่ได้พูดเรื่องนี้จากความ ความเชื่องมงายอะไรนะผมศึกษาเข้าใจ แล้วก็ตกผลึก ศาสนาคริสต์กับศาสนาพุทธสอน สอนมีหัวใจอันเดียวกันเลย คุณเคยสงสัยไหมว่าเอ๊ะทำไมศาสนาคริสต์มีพระเจ้าศาสนาอิสลามมีพระเจ้าทำไมศาสนาพุทธไม่มีพระเจ้า คุณเคยสงสัยไหม จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าคุณ ถึงแก่นของทั้งสองศาสนาเนี่ย พุทธกับคริสต์เนี่ย คุณจะรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเขาพูดเรื่องเดียวกัน แต่ตอบโจทย์คนละชาติ ตอบโจทย์คนละชาติ จริงๆแล้วพูดเรื่องเดียวกันจริงๆแก่นคืออะไรรู้ไหม ทำไมศาสนาพุทธเน้นเรื่องกฎแห่งกรรม แต่ไม่มีพระเจ้า เคยคิดไหม ทำไมไม่มีพระเจ้าในศาสนาพุทธแต่ทำไมเน้นเรื่องกฎแห่งกรรมแต่ทำไมศาสนาคริสต์มีพระเจ้าแล้วบอกพระเจ้า พระเจ้าอะไรพระเจ้าลงโทษมนุษย์พระเจ้า ต้องไถ่บาปให้มนุษย์ผมว่าเรื่องนั้นไม่ใช่นะเรื่องนั้นคุณมันเป็นเรื่อง เรื่องที่เข้าใจผิดกัน ไม่มีพระเจ้าองค์ไม่มีพระเจ้าที่ไหนนะมานั่งตัดสินคุณนะ คุณนะตัดสินตัวเองคุณนะคือพระเจ้าไม่มีพระเจ้าองค์ไหนไม่มีพระเจ้าที่อยู่บนโลกบนข้างบนนะที่มานั่งแบบนั่งส่งดูมนุษย์แล้วก็ตัดสิน ไม่มีพระเจ้าที่ไหนขาดแคลนถึงขนาดที่ว่าถ้าเธอไม่ทำตามฉันบอกเธอบาป ไม่มีนะ ไม่มีไม่มีพระเจ้าที่ไหนมานั่งเก็บบัญชีมนุษย์ไม่มีนะครับ เราทุกคน ให้คุณให้โทษกับตัวเองหมดเราเราทุกคน ให้เราทุกคนเนี่ยให้คุณให้โทษกับตัวเองหมดเลยด้วยความคิดและการกระทำ เราทุกคนคือตัดสินตัวเองนั่นเรียกว่ากฎแห่งกรรมถูกปะ นั่นเรียกว่ากฎแห่งกรรมเพราะฉะนั้นกฎแห่งกรรม confirm ว่าพระเจ้าในโลกนี้มีมันคือตัวเราเอง คือพระเจ้าในโลกของคุณคือตัวเราเองคุณน่ะทำร้อยทำเราคือทำทำคุณทำโทษให้กับเราตัวเราเองทั้งหมดเลยไม่มีพระเจ้าที่มานั่งทำโทษมนุษย์ไม่มี ไม่มีพระเจ้าองค์ที่เป็นแก่ๆหรือว่ามานั่งเช็คบาปของเราไม่มีเราเป็นคนทุกอย่างที่มันออกมาจากเราเรารับผิดชอบหมดทั้งหมดความคิดการกระทำทุกอย่างนั่นที่เรียกกฎกฎแห่งกรรมมีอีกเวอร์ชันหนึ่งของกฎแห่งกรรมก็คือกฎแรงดูดนั่นเอง กฎแห่งกรรมกับกฎแรงดูดนี่มันใกล้เคียงกันมากเลย ใกล้เคียงกันมากเลยถึงมันแค่แค่แค่คำนิยามต่างกันเท่านั้นเองคือคนใช้คำต่างกันเท่านั้นเองแต่กฎแห่งกรรมกับกฎแห่งแรงดูดใกล้เคียงกันมากเลยเพียงแต่ว่าคนชอบตีความหมายกฎแห่งกรรมผิดๆชอบไปบอกว่าอ๋อต้องกรรมชาติก่อนกรรมโน่นนี่เขาชอบไปตีความผิดๆจริงๆแล้วมันก็คือ the law of thought วิธีการกฎแห่งความคิดนั่นเองคุณคิดยังไงคุณจะได้แบบนั้นคุณจะคิดยังไงคุณจะได้แบบนั้นคุณคิดไม่ดี คุณคิดแบบไหน vibration แบบไหนคุณจะได้แบบนั้นเลยอารมณ์ตอนนี้เป็นแบบไหนนั่นคืออนาคตของคุณเลย อารมณ์ตอนนี้แบบไหนได้เป็นอนาคตของคุณเลย นี่คือกฎธรรมชาติของโลก ผมเคยสอนเรื่องพวกนี้นะใน Billion Dollar Secrets เจ็ดสิบเจ็ด เคล็ดลับปัญญา ห้าพัน ล้าน และผู้นำความคิดของท็อปมหาเศรษฐีและผู้นำความคิดของโลก ทำไมผมอยากโปรโมทอันนี้ มันมีเรื่องราวผมเอาเรื่องราวเจ๋งๆไว้ในนี้หมดเลย เรื่องราวที่เจ๋งที่สุดแต่ไม่รู้จะไปไว้ในเซตไหน มีอันนึงที่มันมหัศจรรย์มากผมอยากจะเล่าให้ฟัง ที่มันอยู่ในเซตเนี่ย Billion Dollar Secrets พูดถึงเรื่องความรวยแต่มาจากจิต ทุกคนหลายคนอาจจะมีอะไรที่มันเกินรู้สึกว่ามันเกินความควบคุมของเราการมีลูกออทิสติกนี่มันแบบว่าบางคนบอกว่า ทำไมกูซวยอย่างนี้ นะบางคนมีลูกพิการหรือลูกอะไรที่แบบมาดูเหมือนนะดูเหมือนว่าไม่ ว่าด้อยกว่าชาวบ้าน ว่าด้อยกว่าคนอื่นดูเหมือนนะไม่ใช่เป็นจริงๆนะดูเหมือนนะ การเป็นออทิสติกมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นจำเป็นต้องเป็นด้อยกว่าชาวบ้านมันมีอันนึงผมไป ก็พอดีมีลูกศิษย์เป็นออทิสติกไงผมก็อยากจะหาวิธีการช่วยเขา เอ่อแล้วก็แก้ปัญหาให้เขาแล้วก็ช่วยเขามีความสุขในแม้ให้เขาเห็นอีกแง่มุมอีกแง่มุมหนึ่งไง แล้วก็ผมก็เลยไปชื่อไปดูเรื่องของนโปเลียนฮิลนโปเลียนฮิลด็อกเตอร์ด็อกเตอร์นโปเลียนฮิล ด็อกเตอร์นโปเลียนฮิลเนี่ยก็อย่างที่ว่าเป็นกูรูความสำเร็จที่แบบทำเขียนหนังสือชื่อ Law of Success อะไรเงี้ยเปลี่ยนโลกเลยนะ แต่ขายได้เป็น อย่างน้อย สี่สิบห้าสิบ ล้านเล่มแล้วก็ นี่ผม underestimate นะจริงๆอาจจะเยอะกว่านั้นแต่ไม่อยากจะเวอร์เกินไปก็สัก สี่สิบห้าสิบ ล้านเล่มแล้วก็เปลี่ยนทอนได้เป็นเศรษฐีเขาก็ทำหนังสือชื่อว่า Law of Success แต่จริงๆเขาเขียนหนังสือเยอะมากแล้วหนังสือแต่ละเล่มคือเขาใช้ทั้งชีวิตเขียนหนังสือแล้วหนังสือแต่ละเล่มนะถ้าคุณได้ไปอ่านนะคุณจะบอกโอ้โห ทำไมแม่งเจ๋งอย่างนี้วะ หนังสือแต่ละเล่มนี่แบบโอ้โหอ่านแล้วอึ้งอ่ะผมแค่หนังสือ Think and Grow Rich หรือว่าหนังสือที่เอ่ออะไร Law of Success กฎแห่งความสำเร็จอะไรเงี้ยผมแค่เอามา แค่หนึ่งเล่มของเขานะ แต่เขามีหนังสือเป็นสิบสิบเล่มแล้วแล้วแต่ละเล่มผมอ่านแล้วอึ้งมันไม่มันไม่ธรรมดาเลยอ่ะมันแบบแต่ละอันนี่คือแบบพูดถึงความจริงที่มันขาดเลยเขาแบบ เขา เขา research หรือค้นคว้ามาทั้งชีวิตแล้วมันใช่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 แล้วทำไมคนไม่ไม่ค่อยรู้แล้วมันมีอันหนึ่งเล่มหนึ่งที่ผมอ่านแล้วแบบประทับใจมากเลยคือลูกของนโปเลียนฮิลเนี่ยหมอบอกว่าเนี่ยหูหนวกตลอดชีวิต เกิดมาปุ๊บหมอบอกหูหนวกตลอดชีวิต นี่นโปเลียนฮิลผู้ อะไรอะ ศึกษากฎแห่งความสำเร็จมาทั้งชีวิตแต่อยู่ดีลูกเกิดมา ไม่มีอุปกรณ์ในการได้ยิน ไม่มีอวัยวะแห่งการได้ยิน หมอบอกว่าไม่มีทางที่จะได้ยินเสียงคือจะหูหนวกตลอดชีวิต ในเรื่องนี้ผมจะเล่าไว้ในเล่มนี้นะในใน audiobook ชุดนี้ ผมจะเล่าไว้ว่านโปเลียนฮิลมีวิธีการจัดการความเชื่อเขาอย่างไง จัดการความเชื่อของเขายังไงแล้วในที่สุดคุณรู้ป่ะมันเกิดอะไรขึ้น คือผมผมเลยอัดเรื่องนี้ไว้ในนี้ผมกลัวว่ามันจะไม่มีใครรู้เรื่องนี้ไงผมแล้วผมผมลืมว่ามันอยู่เล่มไหนวะเลยรีบอัดคือทั้งที่มันเป็นเป็นเซตของ billionaire billion dollar เพื่อของการทำ เงินไงแต่ผมรีบอัดไว้อยู่ในนี้เพื่อที่จะให้คนมันต้องมี record ไว้อะมันต้องมีเก็บเก็บบันทึกไว้ให้ประชาชนไทยอะว่าเรื่องมหัศจรรย์อย่างนี้ก็มี ที่ว่าคุณสามารถไม่ว่าอะไรก็ตาม คุณสามารถเอาชนะมันได้หมดเลย story ของนโปเลียนฮิลเนี่ยคือในที่สุดลูกของเขาเนี่ย สุดท้าย เขาบอกเขาไม่สนใจเลยว่าหมอพูดอะไรเขาบอกว่าลูกของฉัน ต้อง ได้ยิน ลูกฉันต้องได้ยินและลูกฉันจะต้องประสบความสำเร็จในชีวิตลูกฉันต้องไม่เป็นคนพิการ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆลูกเขาเติบโตขึ้นกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเรียนได้เก่งกว่าคนอื่นแล้วก็ไม่แล้วหูก็ได้ยินเหมือนปกติเลย ทั้งๆที่คนก็ยังงงว่ามึงไม่มีอวัยวะการได้ยินมึงได้ยินได้ยังไง แล้วพอผมไปอ่าน หลังๆก็มาอ่านงานวิจัยเยอะขึ้นช่วงนโปเลียนฮิลเขียนหนังสือเล่มนี้มันก็ห้าสิบปีแล้วไงแต่อย่างล่าๆนี่มีงานวิจัยเยอะขึ้นมาอีก คนที่เป็นแบบนี้ทำได้เยอะมากที่ ไม่มีอวัยวะที่จะทำแบบนั้นได้แต่ยังได้ยังใช้การทำแบบนี้คนแบบบางคนเนี่ยไม่มีตาเหมือนตาบอดแต่ยังเห็นได้ด้วยมือ ใช้มือเห็น มีแบบนี้ด้วย เรื่องมหัศจรรย์แบบนี้ในโลกนี้ก็มีนะครับเพราะฉะนั้น อ่า อย่าลืมเรื่องพวกนี้ไป คุณสามารถเลือกถ้าคุณถ้าคุณมีความเชื่อพอความเชื่อของคุณจะเอาชนะทุกอย่าง เรื่องนี้มี confirm มาเพียบวงการแพทย์ยังต้องทึ่งในหลายๆเรื่องว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดได้ยังไงวะเพราะว่าความเชื่อความเชื่อชนะทุกสิ่งจำไว้โอเควันนี้ผมจบแค่นี้แหละจะไปนอนแล้วแต่ว่าถ้าใครสนใจชุดนี้นะครับเรื่องของมีดร.นโปเลียนฮิลแล้วผมอัดเรื่องเจ๋งๆไว้ในนี้เต็มไปหมดเลยแล้วรวมทั้งเรื่องของการทำเงินที่ไม่เคยได้ยินที่ไหนมา แล้วผมรวบรวม อะไรคำสอนจากปากเลยนะจากปากของคนที่ ประสบความสำเร็จจริงๆไม่ใช่แบบว่าเล่าเล่ามานะคุณต้องระวังนะเวลาไปดู YouTube อะไรเงี้ยที่ว่าหรือว่า Facebook อะไรที่ชอบเอาของคำของสำเร็จมาเนี่ยบางทีเขามาตีความหมายของเขาเองนะมันไม่ได้มาจากปากคนคนนั้นนะเว้ยอันนี้เนี่ยผมไปนั่งไล่ดูใน YouTube หรือทุกที่ที่ว่าไม่ต้องมาจากปากคนคนนั้นถ้ามาจากวอร์เรน บัฟเฟตต์ต้องให้เห็นว่าปากวอร์เรน บัฟเฟตต์พูดคำนั้นจริงๆแล้วเขาหมายความว่าอย่างนั้นจริงๆไม่ใช่แบบว่าเอาเอาออกมาจากบริบทแล้วก็แปลไปอีกแบบนึง ในนี้มีความลับของการทำเงินพันล้านเหรียญอยู่ในนี้หมดเลย ถ้าใครสนใจนะครับก็แล้วรวมรวมถึงเรื่องของดับเบิลยู ทีว่าเทคนิคของเขาทำยังไงครับที่ทำให้ลูกของเขาก้าวข้ามผ่าน แล้วก็สร้างความมหัศจรรย์ในชีวิตได้ ใครสนใจก็อันนี้ก็จะให้ราคาพิเศษนะครับเป็น ซื้อเป็น box set ก็ได้เป็นซีดีนะครับหรือว่าฟังบนออนไลน์ก็ได้นะครับ อ่าวันนี้จะให้เป็นดีลพิเศษคือปกติราคาพิเศษอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะ หนึ่งหมื่นห้าพัน วันนี้จะให้ราคา ไม่ใช่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ให้ราคา เก้าพันเก้าร้อย ให้ราคา เก้าพันเก้าร้อย โอเค ถ้างั้นก็วันนี้ก็ ขอ ลาไปแค่นี้นะครับความเชื่อชนะทุกสิ่งถูกต้องแล้วแล้วความเชื่อไหนเวลาถ้าเกิดใครแบบว่าอยู่ในวงจรศาสนาเขาจะบอกให้เชื่อเขาอ่ะเข้าใจป่ะเขาจะบอกให้อ่ะเชื่อลัทธินี้สิเชื่อนิกายนี้สิเชื่อโบสถ์ฉันสิเชื่อวัดฉันสิเชื่อเจ้าอาวาสคนนี้สิเชื่อนักเทศน์คนนี้สิเชื่อเอ่อศิษยาภิบาลภาษาคริสเตียนก็ใช้คำว่าศิษยาภิบาลเชื่อคนนี้สิเสร็จแล้วก็เอาตังค์ให้เขาสิ แต่ไม่นะ ผมใช้ความเชื่อไม่ได้เกี่ยวกับนิกายลัทธิศาสนาอะไรทั้งสิ้นแต่ความเชื่อที่ว่า ฉันเชื่อว่าฉันทำได้ฉันคือพระเจ้าในโลกของฉัน ฉันความคิดของฉันคือประกาศสิทธิ์นี่คือความจริง ที่ ทุกคน นี่คือความจริงเป็นสัจธรรม นี่คือความจริงที่ ผู้นักปราชญ์ศาสดาสอนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว คุณเชื่อยังไงคุณได้แบบนั้น นะครับ เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ